เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกกระทรวงพลังงานได้ดำเนินโครงการเฉลิมพระเกียรติ โดยการส่งเสริมและสนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์และที่สำคัญนะคะ น้องๆนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องพลังงานสะอาด ปลูกฝังการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ กระทรวงพลังงานได้ติดตั้งเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพพลังงานในสถานศึกษา จัดทำมาตรการด้านการอนุรักษ์พลังงาน และการใช้พลังงานทดแทน การติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ มีการติดตั้งอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน และอุปกรณ์พลังงานหมุนเวียนให้โรงเรียนทั้ง 9 แห่งได้แก่ ติดตั้งโซลาร์เซลล์รวมโรงเรียน 9 แห่งทั้งหมด 443.8 กิโลวัตต์ เปลี่ยนหลอดไฟเป็น LED 12,191 หลอด เปลี่ยนเครื่องปรับอากาศเก่าเป็นอินเวอร์เตอร์ โรงเรียนทั้ง 9 แห่งรวมทั้งหมด 232 เครื่อง และเปลี่ยนเป็นระบบ VRF จำนวน 12 ระบบ พร้อมระบบบริหารจัดการพลังงาน BEMS ในโรงเรียน และที่สำคัญมีการนำระบบ IoT หรือ Internet of Things ที่สามารถมอนิเตอร์การใช้ไฟฟ้าในโรงเรียนแต่ละอาคาร สามารถควบคุมการเปิดปิด การตั้งอุณหภูมิของเครื่องปรับอากาศ เพื่อช่วยบริหารจัดการพลังงานในโรงเรียนได้ค่ะ ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของพลังงานสะอาด และการใช้พลังงานอย่างประหยัด
มีใครรู้บ้างครับว่าพลังงานสะอาดคืออะไรครับ
รู้ค่ะ พลังงานสะอาดคือการผลิตไฟฟ้าโดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็คือการไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
มีกังหันลม โซลาร์เซลล์ พลังงานชีวมวล และพลังงานน้ำจากเขื่อนครับ
โซลาร์เซลล์นะคะ คือนวัตกรรมที่เปลี่ยนพลังงานจากแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะทำให้เรานะคะสามารถนำพลังงานมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
หลอดไฟ LED นะครับ เป็นหลอดไฟที่ประหยัดพลังงานไฟฟ้า และสามารถลดค่าใช้จ่าย
เราควรที่จะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากไฟเบอร์ 5 ค่ะ ปิดไฟทุกครั้งหลังใช้งานค่ะ
เครื่องปรับอากาศใช้แบบอินเวอร์เตอร์ค่ะ มันจะช่วยประหยัดพลังงานได้มากกว่าค่ะ
ท่านผู้ชมคะ โครงการนี้นะคะทำให้โรงเรียนแต่ละแห่งนั้นมีค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้า ลดน้อยลงได้มากเลยค่ะ และเกิดการตระหนักรู้แก่นักเรียนและชุมชน ได้เรียนรู้วิธีการประหยัดพลังงาน จากมาตรการปรับเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้น รวมถึงได้เรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีด้านพลังงานทดแทนด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะการประหยัดพลังงานของโรงเรียน และการตระหนักรู้ของนักเรียนและชุมชนนี่แหละค่ะ นับได้ว่าเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ค่ะ